สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Better นะครับสำหรับ Podcast พัฒนาตัวเอง เป็น Podcast ที่เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราว และแนวคิดที่จะช่วยพัฒนาตัวท่าน และก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านได้ก้าวต่อไปในทุกๆวัน พบกับผมเฟนเป็นเกียรติมากเช่นเคยนะครับ ที่ได้มาอยู่ร่วมกันกับทุกท่านในวันนี้ โดยหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ อย่าหยุดตัวเอง เพียงเพราะคนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้ ท่านเคยรู้สึกไหมครับ เวลาที่มีความฝันหรือมีเป้าหมายในชีวิต แล้วคนรอบตัวที่บอกว่ามันยากเกินไป หรือเราทำไม่ได้หรอก แล้วคำพูดเหล่านั้นก็เป็นเหมือนพลังที่จะทำให้เรารู้สึกท้อแท้ได้ หรือแม้กระทั่งทำให้เราหยุดความพยายามไปเลย โดยในวันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านนะครับ มาคิดว่าทำไมเราถึงไม่ควรปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาหยุดเรา และเราจะก้าวข้ามอุปสรรคนี้ได้อย่างไร ผมอยากจะให้ทุกท่านฟังให้จบนะครับ เพราะผมมั่นใจว่าทุกท่านจะได้รับพลังใจและแนวทางที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆครับ โดยข้อมูลของเราในคลิปนี้นะครับ อ้างอิงมาจากหนังสือมากมายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเอง รวมถึงบทเรียนจากบุคคลสำคัญที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก เช่นในหนังสือชื่อดังอย่าง Think and Grow Rich ของคุณนโปเลียนฮิล คุณนโปเลียนฮิลวิเคราะห์พฤติกรรมและความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย โดยเน้นว่าความสำเร็จมักมาจากการเชื่อมั่นในเป้าหมายของตัวเอง และไม่ยอมแพ้ต่อคำวิจารณ์หรือคำปฏิเสธจากคนรอบข้าง อีกทั้งเขายังสนับสนุนให้เรายึดมั่นในความฝัน แม้ว่าคนอื่นจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ และการลงมือทำอย่างต่อเนื่องจะช่วยเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์นั้นครับ และก็จะมีหนังสืออย่าง The Magic of Thinking Big ของคุณเดวิด ชวอร์ส หนังสือเล่มนี้เน้นเรื่องความสำคัญของการคิดใหญ่ และการเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง โดยไม่ปล่อยให้คำพูดหรือความสงสัยของคนอื่นมาขัดขวางได้ โดยความคิดที่ว่าคุณไม่ควรหยุดตัวเองเพียงเพราะคนอื่น ไม่เชื่อในสิ่งที่คุณทำ มันสอดคล้องกับการมองโลกในแง่บวก และการเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณก้าวข้ามคำวิจารณ์ได้ครับ หรือว่าจะเป็นในหนังสืออย่าง Man's Search for Meaning โดยคุณวิกเตอร์ แฟรงเคิล คุณวิกเตอร์ถ่ายทอดประสบการณ์ในค่ายกักกันช่วงสงครามโลกครั้งที่2 โดยเน้นเรื่องการหาความหมายในชีวิต แม้ว่าในสถานการณ์ที่คนอื่นมองว่ามันไร้ความหวัง และเขาก็ยังชี้ให้เห็นว่า แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก หากเรายังคงยึดมั่นในเป้าหมายของตัวเอง เราก็จะสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคได้ครับ โดยเราไม่ควรปล่อยให้คำพูดหรือความเชื่อของคนอื่นที่ว่าเราทำไม่ได้ มาขัดขวางเป้าหมายที่เรามองเห็นครับ และนอกจากนี้ก็จะยังมีหนังสืออีกหลากหลายเล่มนะครับ ที่สอดคล้องกับหัวข้อของเราในวันนี้ โดยข้อมูลทั้งหมดนะครับ เขาเตือนให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง ลงมือทำและสร้างอนาคตด้วยความมุ่งมั่น โดยไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นกลายเป็นอุปสรรคในชีวิตของเราครับ โดยในโลกของความเป็นจริงนะครับคำพูดของคนอื่นมันมีพลังมาก เพราะมันสะท้อนถึงมุมมองและความเชื่อของพวกเขา และหลายครั้งมันส่งผลกระทบต่อเรามากเกินไป ก็เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์คือการแสวงหาการยอมรับจากคนรอบข้าง เมื่อคุณมีความฝันหรือเป้าหมายที่ดูยิ่งใหญ่ มันเป็นเรื่องปกติที่คนอื่นจะมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะพวกเขาอาจจะไม่เข้าใจ หรือพวกเขาอาจจะไม่เคยเห็นใครทำได้มาก่อน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องหยุด เพียงเพราะพวกเขาคิดแบบนั้น ความคิดของคนอื่นมักจะถูกจำกัดด้วยประสบการณ์ และมุมมองของพวกเขาเอง มันไม่ได้สะท้อนถึงศักยภาพของคุณเลยแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่คุณต้องทำคือแยกระหว่างความคิดเห็นกับความจริง ความคิดเห็นคือสิ่งที่พวกเขาคิด แต่ความจริงคือสิ่งที่คุณสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเองครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องจำไว้ก็คือ ไม่มีใครรู้จักตัวคุณได้ดีเท่ากับตัวของคุณเอง คนอื่นอาจจะมองเห็นสิ่งที่คุณทำจากภายนอก แต่พวกเขาไม่รู้ว่าคุณมีความมุ่งมั่นมากแค่ไหน หรือคุณพร้อมที่จะทุ่มเทอย่างไร คำพูดที่บอกว่าคุณทำไม่ได้หรอก มันไม่ใช่คำตัดสิน มันเป็นเพียงสิ่งที่สะท้อนความกลัวหรือข้อจำกัดของพวกเขาเอง คุณไม่ควรเอาข้อจำกัดของคนอื่นมาสร้างกำแพงในชีวิตของคุณ คุณต้องเข้าใจว่าความฝันหรือเป้าหมายของคุณเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล มันอาจจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้สำหรับคนอื่น แต่มันเป็นไปได้สำหรับคุณอย่างแน่นอน ถ้าคุณตั้งใจและลงมือทำ ไม่มีใครที่มีสิทธิ์มากำหนดว่าคุณทำอะไรได้หรือไม่ได้ ยกเว้นตัวของคุณเองครับ และความเชื่อมั่นในตัวของเราเองมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะมันคือพลังที่จะช่วยคุณก้าวข้ามคำวิจารณ์ หรือความคิดเห็นที่เป็นลบ คุณต้องเริ่มจากการถามคำถามกับตัวเองว่า เราเชื่อในสิ่งที่ทำหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องยึดมั่นไว้ โดยการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเก่งหรือสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มต้น แต่มันควรจะเริ่มจากการยอมรับว่าคุณมีความสามารถที่จะพัฒนาและเรียนรู้ คุณต้องตอกย้ำกับตัวเองว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ เคยเริ่มต้นจากจุดที่พวกเขายังไม่รู้หรือไม่เก่งเหมือนกัน แต่พวกเขาไม่ได้หยุดตัวเองเพียงเพราะว่ามีคนอื่นบอกว่าทำไม่ได้ เอาล่ะครับ ถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณกำลังเจอกับคำพูดที่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรือว่าอย่าทำเลย มันไม่ดีหรอก มันไม่คุ้มหรอก ผมอยากจะให้ทุกคนนำวิธีเหล่านี้ไปปฏิบัติใช้ครับ อย่างแรก ยึดมั่นในเป้าหมายของตัวเอง คุณต้องชัดเจนกับตัวเองว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร และทำไมคุณถึงอยากจะทำมัน การมีเหตุผลที่ชัดเจนช่วยให้คุณมุ่งมั่น แม้ในวันที่เจอกับคำพูดที่มันบั่นทอนจิตใจ 2. มุ่งเน้นที่การกระทำไม่ใช่คำพูด อย่าเสียเวลาถกเถียงกับคนที่บอกว่าคุณทำไม่ได้ ใช้เวลาไปกับการลงมือทำซะ และพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่ามันเป็นไปได้ครับ 3. ตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่าให้คนอื่นมากำหนดชีวิตของคุณอย่างที่ผมบอกไป คุณต้องเป็นคนตัดสินใจว่าคุณจะเดินไปทางไหน และเลือกที่จะเดินต่อไป แม้จะไม่มีใครเชื่อในตัวของคุณเลยก็ตาม และ 4. สร้างแรงบันดาลใจจากภายใน แรงบันดาลใจที่ยั่งยืนที่สุดมาจากข้างใน ไม่ใช่คำชมจากคนอื่น คุณต้องเรียนรู้ที่จะให้กำลังใจตัวเอง และมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณกำลังทำครับ โดยท้ายที่สุดนะครับ ผมอยากจะให้คุณจำไว้ว่า คุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิด ความเป็นไปได้หรือไม่ได้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น แต่มันขึ้นอยู่กับความคิดของเรา คนอื่นอาจจะไม่เห็นภาพเดียวกับคุณ แต่คุณต้องเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น ทุกครั้งที่คุณลังเลหรือรู้สึกว่าคำพูดของคนอื่นมันเริ่มมีอิทธิพลต่อคุณและ ลองถามตัวเองว่า เราอยากจะหยุดเพราะคำพูดของพวกเขา หรืออยากจะเดินหน้าต่อเพราะความฝันของเรา และแน่นอนครับคำตอบนั้นมันอยู่ในใจของคุณเสมอ โดยผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังพอดแคสต์ในวันนี้จนจบ ผมหวังว่าคำพูดและแนวคิดที่เราได้คุยกันนี้ จะช่วยให้คุณมีกำลังใจ และไม่หยุดตัวเองเพียงเพราะว่าคำพูดของคนอื่น ถ้าคุณมีความคิดเห็นหรือประสบการณ์ที่อยากจะแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มแจ้งเตือนไว้ ที่สำคัญคุณสามารถแชร์กับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อสร้างสังคมและสร้างพลังบวกไปด้วยกัน สุดท้าย ผมเชื่อว่า คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้แน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ